วันมหาสงกรานต์สดชื่นสำราญเที่ยวงานบุญแก่งสะพือ
เรียกว่าบุญบัตร
กราบศาลหลักเมืองที่ผู้คนเลื่องลือ
13
กราบศาลหลักเมืองที่ผู้คนเลื่องลือชาวพิบูลนับถือ ด้วยศรัทธาบารมี
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงาน นิวส์สยาม ชาแนล นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปสัมผัส ประเพณีสงกรานต์ที่แก่งสะพือนะครับซึ่งปีนี้นะครับแก่งสะพือนะครับ ปี 2567 ปีนี้นะครับก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีมตินะครับที่ว่า เปิดประตูเขื่อนปากมูลขึ้นทุกบานระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2567 ทำให้ระดับน้ำ ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารมีระดับน้ำที่ลดลงนะครับ ปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็สามารถลงไปเล่นน้ำที่แก่งสะพือได้เลย ทำให้นะครับแก่งสะพือนะครับกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ เดินทางพากันพาลูกพาหลานนะครับก็ไปเล่นน้ำที่แก่งสะพือเพื่อคลายความร้อนกัน ปีนี้เศรษฐกิจของอำเภอพิบูลมังสาหาร คาดว่ามีเม็ดเงินหมุนเวียนไม่น้อยกว่า100 ล้านแน่นอน พ่อค้าแม่ค้านะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าปีนี้นะครับขายของดีมาก และก็ อยากจะให้ทางจังหวัดนะครับพิจารณานะครับเรื่องการเปิดเขื่อนปากมูลแบบนี้นะครับ หากเป็นไปได้นะครับเราสามารถนะครับเปิดตลอด จะได้ไหมนะครับนี่ก็คือเป็นเสียงจากทางพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็จากนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางไป เล่นน้ำที่ แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขามาขายของอยู่ที่นี่กันนะครับ ครับพี่มาขายได้กี่วันแล้ว
เริ่มขายตั้งแต่วันที่2เลยค่ะ
ขายตั้งแต่วันที่2แล้ว เป็นไงบ้างครับนักท่องเที่ยวเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะทุกวันค่ะ
เยอะทุกวันเลยโอ้แล้วยอดขายเป็นไงบ้างครับ
ทะลุเป้าอยู่จ้ะ พอใจอยู่
พอใจอยู่เนาะอ๋อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับสำหรับท่านที่ อาหารนะครับเครื่องดื่ม นะฮะทุกชนิดนะครับ ทุกทางนะครับ
เฉลิมศกวันมหาสงกรานต์สดชื่น